วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำ Galley View นะครับ หรือ View ที่มันสามารถที่จะโชว์เป็นรูปภาพได้นะครับ วันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆที่ทุกคนจะสามารถทำตามได้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกด slash อ่า slash นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า gallery G A อ่าแค่ G A ก็ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่ G A Gallery View ตัวนี้นะครับปุ๊บขึ้นมา มันก็จะโชว์เป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้เรากดลบไปก่อน เสร็จแล้วก็กด new page ขึ้นมาอ่ามันจะขึ้นโชว์หน้านี้เนาะ เสร็จแล้วให้เรากดพื้นที่เปล่าหนึ่งครั้งครับ ปั๊บ เสร็จแล้วทีนี้เราจะเพิ่มภาพเข้าไปในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กดมาหารูปภาพมา สมมติว่าผมจะเอารูปภาพตัวนี้ น้องเหมียว อ่า น้องเหมียวตัวนี้นะครับ พอเพิ่มเข้ามาปุ๊บลองกดเข้าไปดูหน้าต่าง อ่า เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นภาพเต็มภาพล้นนะครับ ถ้าคนไหนชอบนี้ก็ได้นะครับ ก็กด reposition กดตัวนี้เพื่อที่จะปรับตำแหน่งภาพตามใจชอบของเรา กดเสร็จกด save position อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ย ฉันน่ะไม่อยากจะเอาภาพไว้ตรงนี้ แต่ฉันอยากจะให้ภาพมันอยู่ใน cover อ่า ภาพ cover ทำยังไง ภาพอยู่ cover คืออยู่ตรงนี้ เอาเลื่อนเอาเมาส์เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะฮะ จะเขียนว่า add cover นี่ฮะ add cover ปุ๊บ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยภาพมันไม่โชว์ตรงนี้ เพราะว่าตอนเนี้ยในระบบเนี่ยมันเลือกภาพดูดจากตรงนี้ ตรงเพจตรงนี้นะครับ อ่า ให้ดึงภาพมาจากเพจ cover อ่า อ่า ให้เราเลื่อนมาสามจุดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดมาที่ layout แล้วก็กดมาที่ card preview นะฮะ ตอนนี้มันเอาอยู่ในเพจ content อยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น page cover ครับ อ่า เห็นไหมครับว่าตอนนี้มาแล้ว ทีนี้ถ้าสมมติว่าไม่ต้องการให้มี page cover ขึ้นทำยังไงครับ อ่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลบ เราลบ page cover ไปก่อน กด remove เสร็จแล้วบอกว่าอยากจะให้มันเพิ่มจากตรงนี้ตรง property นะครับ ให้เราเพิ่ม property ขึ้นมา แล้วก็เป็น file and media อ่า อันนี้เราก็กดปุ๊บ แล้วก็กด choose a file แล้วก็เลือกเลย ไฟล์ที่เราต้องการปุ๊บ ของผมเป็นรูปน้องเหมียวปุ๊บ เรียบร้อยครับ อัปโหลดเสร็จแล้ว ทีนี้เห็นไหมครับว่าภาพไม่ขึ้นทำยังไงครับ ให้เรามาที่ สาม จุด แล้วก็เลื่อนมาที่ Layout แล้วก็เลื่อนไปที่ Card Preview ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ทีนี้มันก็จะมีให้เลือกครับ เราเลือกเป็น File and Media ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับว่าตอนนี้น้องแมวก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าคนไหนชอบคลิปแบบแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปด้วยนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะให้แนะนำหรือสอนตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะทำคลิปมาตอบคำถามให้ทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบครับ